ปูแท้ๆ นี่มันสวรรค์ของคนรักปูชัดๆ อร่อยจนอยากยกเป็นมรดกโลก บ้านเมี่ยงปู by ส้มตำกาแฟ แค่บ้านแพ้วนี่เอง
ร้านนี้ที่ตามหาพาทัวร์อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร นี่คือร้านบ้านเมี่ยงปู
ปูเน้นๆ
เป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย
เริ่มเมนูแรกกันเลยกับเมี่ยงปูจัมโบ้จัมโบ้สมชื่อปูมาทุกสัดส่วนใส่มาในกระด้งอย่างกับจะให้ทั้งทะเล แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่คุ้มจนอยากจะแปลงร่างเป็นปูไปอยู่ที่ร้าน
อืม โอ้ อืม ดีมากอะ
ต่อด้วยปูทะเลไข่นึ่งปูสดๆตัวโตๆราดนมจืดนึ่งแบบเป๊ะตามสูตรเมนูนี้สายกินปูต้องจดไว้ในใจราคาคิดตามน้ำหนักนะจ๊ะอย่าลืมพกตาชั่งไปด้วย
เม มีความสุข อุ้ยนี่ขนาดไข่เต็มกระดองอ่ะตัวนี้อะไข่ยังอยู่ที่ตัวอีกอ่ะ
ปูก้อนหล่นรสชาติทำถึงกลมกล่อมกลิ่นกะทิลอยมาแต่ไกลปูก้อนแน่นจนข้าวหมดแบบไม่รู้ตัว สี่ร้อยห้าสิบ บาทกินคนเดียวไม่แบ่งใคร
แซ่บอีหลี
ทอดมันปูก้อนเอาใจสายกรอบนอกนุ่มในปาระเบิดความอร่อยใส่ปูก้อนแบบไม่มีกั๊กสั่งจานเดียวไม่เคยพอ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเองนะเธอ
อร่อยโคตรของทอดมันปู
ข้าวหน้าปูก้อนหรือที่เรียกว่าภูเขาทองแห่งปูก็ไม่ผิดข้าวสวยร้อนๆบนดอยปูทะลักทะลัก ห้าร้อยเก้าสิบ บาทกินจนงงว่าคำไหนคือข้าวคำไหนคือปู
ขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
จัดมากันต่อกับแกงส้มปูไข่ใส่ไข่ปลาริวกิวหอมกลมกล่อมซีซัดเคี้ยวไข่แล้วฟินมากแม่ใครพาญาติผู้ใหญ่มาจานนี้ต้องโดนแน่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
ไข่ปลาดีมากเลยอะ
ยำปูก้อนแซ่บซีดติดปลายลิ้นรสแซ่บไม่แพ้ร้านไหน ห้าร้อยห้าสิบ บาทกินแล้วอยากมีแฟนเป็นคนตำเฮ้ยคนยำเฮ้ยถูกแล้ว
ปูเนื้อทำยำอร่อยมาก
ซีต่อกับยำปูไข่ดองปูดองสะอาดสดไม่เค็มจนหน้าเบี้ยวบอกเลยร้านนี้ไม่ห่วงลำไส้ สามร้อยเก้าสิบ บาทได้ใจคนรักปูดองแน่นอน
ดีมาก
เมนูนี้มีโต๊ะไหนไม่สั่งบ้างห่อหมกปูก้อนในลูกมะพร้าวโอ้ยหอมมันเนื้อปูแน่นๆพริกแกงถึงลูกนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทคือสั่งเถอะกินคู่กับข้าวหน้าปูก้อนคือที่สุด
ปูนี่มันอร่อยจริงๆเวลามีคนแกะให้
และปิดท้ายด้วยจานสุดท้ายปูทะเลไข่ทอดเกลือเมนูปิดจ็อบแบบแสงออกปากเค็มนัวมันมันฟินถึงใจ แปดร้อย บาทที่ไม่เสียดายเลย
อืมนัวมาก
บรรยากาศร้านก็เลิศมีโซนให้เลือกเพียบจะมาเดทมาครอบครัวมาแก๊งก็โดนมาร้านนี้ไม่ต้องตั้งงบเพราะยังไงก็ไม่จบที่จานเดียวอยู่แล้วราคานี้ใครว่าแพงมาลองก่อนสักจานแล้วจะรู้ว่าปูเขาดีจริงไม่ใช่ปูดูถูกบ้านเมี่ยงปูทุกเมนูปูแน่นสมราคาไม่จกตาต้องมาลอง
กินแซบกินเพลินจนไม่อยากจะลุกเดินไปไหนเลยสำหรับใครที่อยากกินแบบจัดเต็มเล่นใหญ่ขนาดนี้บ้านเมี่ยงปูยินดีต้อนรับทุกคนนะคะมาสั่งมากินกันบอกเลยว่าการันตีคุณภาพไว้ใจบ้านเมี่ยงปูได้เลยค่ะ